มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มีโชคอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นี่ห้ามพลาดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอีหยังนะคะสำหรับในมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอ่าวันศุกร์วันถวันศุกร์เบิดมื้อค่ะพี่น้องสำหรับในมื้อวานนี้แล้วนี่ล่ะนะคะแล้วนี่ล่ะสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องน้องทำอะไรบ้างอยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้พ่อเอกเนี่ยมีการอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่เรื่อยๆวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังแหน่จั่งซี้แหมในมื้อวานอุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการไปทำเล็บค่ะพี่น้องไปทำสวยวันเถาะไปทำเล็บนะคะก็อ่าในในตอนที่อุ๋งอิ๋งกำลังสิไปทำเล็บเนาะพี่น้องเนาะทางนั้นพ่อเอกก็ได้มีการถ่ายให้เราได้เบิ่งกันค่ะพี่น้องแล้วสิมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งน้องทำแบบนี้ เชื่อว่าทุกคนนะคะก็คือสิคิดคือกันค่ะพี่น้องถ้าอุ๋งอิ๋งน้องทำแบบนี้หลายๆคนสิโฟกัสอิหยังเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันและแอดมินสิมาเว้ารายละเอียดให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้ฟังทีหลังเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
สตาร์ทเองเลย
ภาพเองเลย
ขับเองเลย พี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วกระทักได้เลยครับ ทางบัตรก็มีรางวัลให้พี่น้องลุ้นครับ มาบ่ได้ก็ยังลุ้นรางวัลได้เลยครับ ลุ้นเลขได้พร้อม
เขาก็บ่เห็นติดป้ายทะเบียนรถนะ
มันบ่มีทะเบียน
เอามาติดเองก็ได้ตัวติดเสียง
บ่ สิเอาเลขหยังใส่ล่ะกาเอาบ่
แหม่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาทะเบียนมาใส่จักหน่อยก็สิมีทะเบียนแล้วนะ
มันมันถูกต้องตามกฎหมายไหม
โอ้ย ทะเบียนมันต้องอันนี้เด้มาเขียนเอาติดเลยมันบ่ได้เด้ติดได้ซื่อๆ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องนี่ล่ะนะคะน้องก็สิมีการไปไปทำเล็บเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการอ่าขนของเตรียมกระเป๋านี่ล่ะเตรียมของที่สิแบบไปจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องแล้วสิมีอยู่ช่วงช่วงหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่ามาพ่อหล้าสิสตาร์ทรถเองนะคะหล้าสิสตาร์ทรถเองเอากุญแจมาอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะปกติแล้วพ่อเอกเลาก็สิเป็นคนสตาร์ทรถเป็นคนขับรถนั่นล่ะค่ะพี่น้องหลายคนก็รู้อยู่แล้วแต่สำหรับในครั้งนี้อุ๋งอิ๋งน้องบอกว่าอะไรอุ๋งอิ๋งบอกว่ามาเอากุญแจมาพ่อหล้าสิสตาร์ทรถเอง หลาสิขับไปเลย อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะ ก็ได้มีการไปสตาร์ทรถ แล้วบัดทีนี้เชื่อว่าทุกคนต้องแห่โฟกัสสำหรับป้ายทะเบียนรถคันนี้อย่างแน่นอน ก็บ่แม่นรถผู้อื่นผู้ไกลค่ะพี่น้อง ก็เป็นรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่ลืมอย่างแน่นอนสำหรับป้ายทะเบียนรถตู้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หกสามหนึ่งสี่ค่ะพี่น้องนะคะ หกสามหนึ่งสี่ โอ้ บอกเลยนะคะว่า หกสามหนึ่งสี่ นี่ให้โชค เอฟ ซี แฟนคลับหลายเที่ยแล้ว หลายงวดแล้ว แล้วก็บ่แน่นะคะ ในวันจันทร์ที่สิฮอดนี้ค่ะพี่น้องอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้นะคะ ทางลาวเนาะพี่น้องเนาะอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้ หกสามหนึ่งสี่ อันนี้ก็แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพิจารณา ปกติแล้วค่ะพี่น้องพ่อเอกเราสิแบบเป็นคนไปสตาร์ทรถเอง เป็นคนขับรถ แต่อุ๋งอิ๋งบอกว่ามาพ่อเอากุญแจมา เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆอุ๋งอิ๋งน้องก็แบบอยากสตาร์ทรถเองขึ้นมาจังซี้แหม ไปสตาร์ทรถค่ะพี่น้อง แล้วน้องบอกพ่อมาหลาสิขับรถไปเอง อุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ล่ะนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องอย่างที่เราพากันได้ทราบดี การที่อุ๋งอิ๋งน้องได้แบบไปไปสัมผัสกับสิ่งของที่มีตัวเลขนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่อุ๋งอิ๋งหลุดปากอิหยังก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขค่ะพี่น้อง ตัวเลขก็มักสิออกเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับในที่นี้คือกัน ลงทุนไปสตาร์ทรถเองเลยค่ะพี่น้อง เต็มๆ หกสามหนึ่งสี่ ห้ามพลาด จดได้จดค่ะพี่น้อง แล้วแต่ เอฟ ซี แฟนคลับสิพิจารณา บางคนมัก หกสาม บางคนมัก หนึ่งสี่ หรือว่าหลายคนอาจจะสลับทั้งสี่ตำแหน่งจั่งซี้แหม อาจจะเป็น หกหนึ่งหนึ่งหก หกสี่สี่หก ก็ว่ากันไป หกสามสามหก ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ปังๆมันๆกันทุกคนค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะมื้อวานนี้อุ๋งอิ๋งก็ได้มีการไปทำสวยไปทำเล็บวันเถาะ โอ้ แอดมินได้เห็นเล็บน้องแล้วก็ก็น้องก็เฮ็ดงาม น้องก็ถือว่าเฮ็ดงามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ในมื้อนี้นะคะ ในมื้อนี้ก็กำลังเดินทางไปที่หัวหินค่ะพี่น้อง เพื่อไปงานครูเอ ไปส่งครูเอเป็นครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถึงแม้ว่าระยะทางสิไกลคักส่ำใดค่ะพี่น้อง แต่อุ๋งอิ๋งก็ตั้งใจที่สิไปหาครู ถึงแม้ว่าน้องสิอยู่ไกลคักค่ะพี่น้อง ระยะทางระหว่าง อ่า ระยะทางจากบ้านหนองคูศรีสะเกษไปหัวหิน พ่อเอกบอกว่าหลายกว่าเจ็ดร้อยโล พ่อเอกว่าจั่งซี้ล่ะ โอ้ พี่น้อง เมื่อยคักเติบเดะ หลายกว่าเจ็ดร้อยโลนะคะ คนนั่งบ่เท่าใดค่ะพี่น้อง แต่คนขับนี่เมื่อยเติบ คนขับนี่เมื่อยเติบ คนขับนี่ก็คือพ่อเอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าดีที่ว่ามีทางด้านบ่าวเอกรัตนะไปนำอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบสามารถสลับ สลับกันขับรถได้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับในช่วงนี้ก็ว่ากันมาเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็เป็นห่วงในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางก็ค่อยๆขี่วันเถาะอย่าสะฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้เดินทางฮอดหัวหินโดยปลอดภัยบ่มีอุปสรรคหยัง เนาะพี่น้องเนาะเอานั่นล่ะนะคะก็เต็มๆค่ะพี่น้องนะคะอย่างที่ได้บอก เอฟ ซี แฟนคลับไป หกสามหนึ่งสี่ นะคะหรือว่าหลายคนคิดเห็นเป็นจั่งใดแน่เนาะพี่น้องเนาะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันในมื้ออื่นนี้ค่ะพี่น้องก็สิเป็น เอ่อสิว่าจั่งใดล่ะนะคะเป็นมื้อที่ศิลปินสาวน้อยหลายท่านหลายคน รวมตัวกันพร้อมใจกัน ที่จะไปส่งครูเอ ดีใจแทนครูเอค่ะพี่น้องดีใจแทนครอบครัวเพิ่นนำ ที่แบบมีคนฮักเพิ่นหลายขนาดนี้มีคนรักครูเยอะมากๆแอดมินได้เห็นหลายท่านหลายคนแบบให้โพสต์ถึงครูเอกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่ล่ะก็แสดงว่าตอนที่เพิ่นเพิ่นยังอยู่จั่งซี้แหม หลายหลายคนอาจจะมองว่า เพิ่นมีฉายาว่าแม่วีนแม่วีนคำว่าวีนนี่ก็หมายถึงว่าการด่าการจ่มเนาะพี่น้องเนาะแต่คำว่าวีนในที่นี้ค่ะพี่น้อง ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะเลาก็เทิงจ่มเทิงด่านะคะแต่ในการจ่มการด่าก็เพื่อหยังเพื่อที่อยากจะให้เด็กๆเขาทำได้ เนาะพี่น้องเนาะนะคะคันบ่ด่าบ่จ่มนี่ มันมัน ก็สิว่าจั่งใดล่ะ เขาก็บ่เฮ็ดจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องมีด่ามีจ่มเป็นเรื่องธรรมดา ถึงแม้ว่า จะเป็นแม่วีนนะคะแต่ เข้าใจบ่คะพี่น้อง นะคะถึงแม้ว่าปากสิร้ายแต่ว่าใจดีเคยได้ยินบ่คำนี้เนาะพี่น้องเนาะในใจลึกๆแล้วนี่คนเป็นแม่คนนี้ก็คือแบบคนเป็นครูคนนี้ก็คือแบบอยากให้ทุกคนได้นั่นล่ะอยากให้ทุกคนทำได้ก็บ่มีหยังหลายนะคะนี่แหละจั่งมีคนรักคนเคารพเลาหลายขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งก็กำลังเดินทางวันเถาะแอดมินก็บ่ทราบคือกันเนาะค่ะพี่น้องว่าสิเดินทางไปฮอดตอนใดเนาะพี่น้องเนาะแต่สิจั่งใดก็ตามก็ขอให้เดินทางไปถึงอย่างปลอดภัยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ฟ้าฝนนี่ก็ตก ตกแบบบ่เลือกยามตกค่ะพี่น้องอยากคิดอยากตกก็ตกเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานรถตู้มื้อนี้ทีมงานรถตู้นี่ก็ไปหลายคือกันค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะก็ส่งกำลังใจให้นะเอาละล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะแล้วก็มาสวัสดีค่ะ